สวัสดีครับเพื่อนๆ และก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามชมนะครับ คนเกษตรมือใหม่นะครับผม ทาง YouTube นะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาติดตามนะครับ ดูทุเรียนนะครับที่ ได้แก้ไขนะครับ ปรับแก้นะครับ ในเรื่องของนะครับ เกี่ยวกับใบเหลืองนะครับ เกี่ยวกับที่เขาเป็นใบเหลืองนะครับ หลังจากที่ได้ปรับแก้ไป 1 เดือนนะครับ ครบ 1 เดือนเราก็มาติดตามดูกันนะครับ เพื่อนๆมาดูกันเลยนะครับ นี่ครับต้นแรกนะครับ มันจะมีอยู่2ต้นนะครับ ที่ผมแก้นะครับ ต้นแรกต้นนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ใบก็เริ่มโตขึ้นนะครับ เพื่อนๆนี่นะ แล้วก็มีใบ กำลัง ยอดก็กำลัง น่าจะดีนะครับ น่าจะเริ่มดีขึ้นนะครับ ดูแล้วนะครับ เพื่อนๆนี่นะ ผมว่าน่าจะเริ่มดีขึ้นนะครับนี่ครับ จากการที่ปรับแก้ไปประมาณ1 เดือนนะครับ ต้นนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ฝนตกไปที่ผ่านมาก็จะมีลักษณะเป็นใบนะครับ เนี่ยเป็นรานะครับ น่าจะเป็นราใบจุดนะครับเนี่ยราสนิมนะครับ อันนี้เป็นไม่มีปัญหานะครับ ก็มันก็เคยเป็นมันก็ เล็กน้อยนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวมันก็หายไปเองนะครับ เดี๋ยวฝนหยุดตกช่วงนี้ก็เริ่มซาแล้วครับฝน วันนี้ก็คงจะมืดครึ้มอยู่นะครับ แต่ยังไม่ตกนะครับ นี่นะครับอีกต้นหนึ่งครับที่เหลืองนะครับ ที่เหลืองมากๆเลยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้นะครับ ยอดเขาก็ ใบเยอะขึ้นนะครับ แต่ ใบยังไม่เขียวเข้ม ยังเหลืองอยู่นะครับ ต้นยังเหลืองอยู่นะครับ เพื่อนๆสีของใบนะครับ การปรับแก้ไปนะครับ มันก็จะมี3อย่างนะครับ ที่ผมทำไปนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งเลยนะครับ ก็ ดินตุ้มนะครับ ดินตุ้มเขาแข็งน่าจะแข็งเกินไปนะครับ ผมก็เลยแกะนะครับ แกะออกมาเพื่อให้น้ำเขาได้ซึมซาบเข้าไปซึมซับนะครับซึมซับ เข้าไปนะครับ ถ้าให้รากเขาเดินได้สะดวกนะครับ สองนะครับ ก็จะเป็นการให้ปุ๋ยนะครับ ก็ได้เพิ่ม ปุ๋ย เคมีนะครับ เคมีสูตร15 3ตัวนะครับ ก็ ใช้อะไรก็ได้นะครับ15 3ตัวนะครับ แล้วก็ ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ ก็เสริมเข้าไปนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ที่ปรับไปก็จะเป็นการพรวนดินนะครับ พรวนดินรอบๆโคนต้นนะครับ รอบๆแต่ไม่รอบลึกนะครับ เพื่อนๆ ทุเรียนเนี่ยพรวนดินได้นะครับ แต่ต้องให้ห่างทรงพุ่มเขาออกมานะครับ สัก20-30 เซนนะครับ ผมก็พรวนนะครับพรวนดินไปให้นะครับ แล้วก็เป็นการปรับแก้นะครับ ตอนนี้ก็ เริ่ม ประมาณนี้นะครับ1 เดือนผ่านไปนะครับเอาวันนี้นะครับผมก็จะมีนะครับ นี่นะครับ ครบรอบใส่ปุ๋ยพอดีนะครับ ครบรอบใส่ปุ๋ยก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับนี่ครับ ผมจะอัด15 3ตัวไปอีกนะครับนี่นะครับปุ๋ยสูตร15 3ตัวนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น ตราอะไรตากระต่าย หรืออะไรไม่นะครับ <laughs> ไม่ได้โฆษณานะครับ อันนี้ก็เป็นปุ๋ย ขี้ไก่อัดเม็ดนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะ อันนี้ก็สำคัญนะครับ ปุ๋ย เนี่ยโอ้ยมีไส้เดือนนะครับ <laughs> ไส้เดือนมาตามมาเลยครับ <laughs> นี่ครับไส้เดือนนะครับก็เป็นของ ปุ๋ยหมักใบมะขามผมนี่แหละครับ ที่ผมจะโปะหน้านะครับแต่ตอนนี้ผมขอตัดหญ้าก่อนนะครับ ผมจะตัดหญ้าให้นี่นะครับให้เขานะครับแต่การตัดหญ้าจะไม่เตียนเกินไปนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวตัดหญ้าก่อนนะครับเพื่อนๆ นะครับ ตัดหญ้าเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับตัดหญ้าเสร็จแล้วนะครับ ตัดหญ้าเสร็จแล้วนะครับนี่นะ ต่อไปนะครับ นี่ครับ การใส่ปุ๋ยนะครับ ผมจะใส่วันเดียวกันเลยนะครับผมจะไม่สลับนะครับเพราะว่าบางที เวลาผมนะครับเวลาผมก็จำกัดนะครับเพื่อนๆนะ ผมก็จะใส่เลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับผมก็ใส่อย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ผมจะใส่พร้อมกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับแต่ก่อนนะครับผมจะใส่ปุ๋ย สูตร15 3ตัวเนี่ยนะครับผมจะใส่ประมาณ1กรัมมือนะครับเพื่อนๆนี่นะ วันนี้ผมจะอัดเข้าไปอีกนะครับเพราะว่าเกี่ยวกับใบเขาเนี่ย ใบเขาก็ไม่มีผลนะครับไม่มีผลต่อปุ๋ยนะครับ ถ้าเป็นการแพ้ปุ๋ยก็คงจะมีการปลายใบไหม้แล้วนะครับ ก็จะอัดเข้าไปนะครับเพื่อนๆผมจะอัด นี่ครับอัดปุ๋ย สูตร15เนี่ยครับ อัดเข้าไปสัก1กำมือนะครับ1กำมือหลวมๆนะครับ1กำมือนี่นะครับนี่นะครับ แล้วก็ สัก2กำมือนะครับ2กำมือ กับ2กำมือหลวมๆนะครับ2กำมือหลวมๆก็บริเวณ นี่นะครับ รอบๆทรงพุ่มนะครับเพื่อนๆนี่นะ นี่นะครับนี่นะครับใส่เข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่นะครับ นี่ครับอีกนะครับ อีกนะครับ ก็2กำมือนะครับหลวมๆนะครับเพื่อนๆนี่นะ ผมก็จะใส่นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ใส่ห่างๆมาจากทรงพุ่มนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นนี่ครับ ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนะครับผมจะใส่พร้อมกันเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะ อินทรีย์อัดเม็ดเนี่ยผมก็จะใส่ประมาณนะครับต้นนี้นะครับก็จะใส่3กำมือนะครับใส่ไปเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ1นะครับ 3กำมือก็หลวมๆนะครับไม่ได้แบบว่ามันจะ ต้องไปใส่ กำใหญ่ๆนะครับก็หลวมๆนะครับเพื่อนๆนี่นะ2แล้วนะครับนี่ครับ ก็กำมือประมาณนี้นะครับนี่ก็พอดีพอดีเราเนี่ย ไม่ได้กำใหญ่นะครับมันก็ไม่เยอะนะครับ นะครับผมจะใส่นะครับเพื่อนๆรอบๆทรงพุ่มนะครับเรียบร้อยนะครับ เนี่ยเรียบร้อยนะครับต้นนี้เรียบร้อยแล้ว ส่วนต้นนี้นะครับก็จะเหมือนกันนะครับ ต้นนี้ก็คงจะเหมือนกันนะครับเพื่อนๆใส่ นี่นะครับ 2กำมือนะครับหลวมๆนะครับนี่นะ ต้นนี้นะครับต้นนี้ ก็เหมือนกันนะครับห่างๆมาหน่อยครับห่างๆโคนต้นนะครับ ใส่มาเลยนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ อีกกำมือหนึ่งนะครับนี่นะครับ หลวมๆนะครับไม่ได้ว่ากำเยอะไม่ได้ว่ากำใหญ่ๆนะครับไม่กำใหญ่นะครับ หว่านมารอบๆทรงพุ่มนะครับ ไม่ชิดโคนต้นนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตามด้วยนี่นะครับเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับก็จะทำอย่างนี้ไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆกับการใส่ปุ๋ยนะครับรอบนี้นะครับ <laughs> ปุ๋ยหมักใบมะขามเกือบหมดรถเลย2ต้นนะครับ ก็โรยก็ไม่ถึงกับหนานะครับเพื่อนๆก็ เป็นการปรุงดินปรับปรุงดินนะครับ นี่ครับ2ต้นนี้นะครับ ก็งวดที่แล้วก็วันที่30นะครับ30 สิงหาคมที่ใส่ไปนะครับ วันนี้ก็18นะครับ18กันยาก็ประมาณนะครับก็เกือบ20 วันนะครับเป็นการใส่รอบครบรอบใส่ปุ๋ยของผมนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนี่นะ การใส่ปุ๋ยนะครับปุ๋ยเคมีเนี่ย ผมก็จะใส่ได้ทุกเวลานะครับสำหรับผมนะ แต่จริงๆแล้วนะครับก็ควรจะใส่ตอน บ่ายๆเย็นๆนะครับที่ไม่มีแสงแดดนะครับ วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับนี่ เหมือนจะตกอีกแล้วนะครับ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับผมนะครับก็ใส่เลยนะครับก็ใส่เลยนะครับ ผมก็นี่ครับปุ๋ยเคมีนะครับแล้วก็อินทรีย์อัดเม็ดนะครับเพื่อนๆนี่นะแล้วก็ปุ๋ยหมักใบมะขามนะครับ ก็เพิ่มอัตราส่วนเข้าไปนะครับวันนี้ นี่นะครับทุเรียน ต้นที่ใบเหลืองนะครับต้นที่ใบเหลือง2ต้นนี้นะครับ ใบนี้ก็เริ่มใบโตนะครับใบโตเนี่ยเรียบร้อยนะครับวันนี้ สำหรับการใส่ปุ๋ยนะครับ ต้นอื่นๆก็ขึ้นหมดแล้วนะครับเพื่อนๆเหลือ2ต้นนี้ที่ยังเหลืองอยู่เพราะว่าตรงนี้ ฐานเดิมเขาเป็นดินก้นสระนะครับก็เลย อาจจะพิเศษหน่อยนึงก็คือ มีการปรับปรุงดินเพิ่มเยอะนะครับ นะครับผม2ต้นนี้เรียบร้อยนะครับผม นะครับต้นอื่นเรียบร้อยเขียวหมดแล้วนะครับ มีทุเรียนยอดไหลด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าไปชมกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะนำท่าน ผู้ชมเพื่อนๆนะครับ ไปติดตามดูกันยอดไหลยาวมาก <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับผม ที่ติดตามรับชมนะครับคนเกษตรมือใหม่ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ